อยู่กันในเกม Roblox กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็อยู่กันใน map ไดโนเสาร์กันอีกแล้วนะฮะ ก็ในคลิปนี้ผมจะทำการนะมาเล่นกับน้องคนหนึ่งแล้วกันนะ ก็เป็น คนในเกมนี่แหละนะฮะก็ชื่อว่าไทยแลนด์นะฮะ อยู่ไกลมาก <laughs> อยู่โคตรไกลเลยอะตรงนู้นเลยฮะ แล้วก็ชื่อว่าแสงอีกหนึ่งคนนะเป็นคนไทยเหมือนกัน ก็เดี๋ยวต้องรอให้เขามาทางนี้แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย มีใครอยู่ด้านบนตรงนั้น ผมก็ทำการรีโอ สามเข่าซะด้วย เฮ้ย มานี่ดิ กัดเลย มาไล่เฮ้ย ด้านบนมีไอ้ตัวนั้นอยู่ฮะ ไอ้เมกาโล แต่ก่อนนะขอไอ้สามเข่านี่ก่อนแล้วกัน อย่ามาแจมนะเว้ย ไอ้เมกาโล <laughs> นายแจมนายโดนเนี่ยผมว่าเอาเมกาโลก่อนดีกว่าไหมแต่มันหนีไปแล้วอะแล้วก็สามเข่าแล้วกัน สามเข่าที่แบบเนื้อมันนุ่มดีฮะ ชุ่มฉ่ำ กัดเลย เฮ้ย <laughs> มันตีกลับด้วยป่ะ เอาหรือเปล่า มาดิ เอาเฮ้ย ไทยแลนด์มาแล้ว <laughs> มาตั้งแต่เมื่อไหร่ มาไวมาก นั่นแหละกัดมันเลย ลุมกัดมัน เฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันเจ็บหนักมากฮะ เพราะว่าไอตัวอันโลซอรัสที่ผมเล่นน่ะมัน damage มันค่อนข้างแรงนะฮะ แรงแบบมากๆเลย แต่ว่ามันก็วิ่งช้ากว่าไอ้เมกาโลนะ อันโลอ่ะ โอ้โหมันวิ่งเร็วว่ะไอตัวนี้ เอาเฮ้ยเลี้ยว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 ไม่แอบอ่ะ <laughs> มันเห็นนะเพื่อน มันสามารถดูชื่อได้นะ เอาตาย <laughs> ทนพิษบาดแผลไม่ไหวหรือเปล่า โอเคฮะแล้วผมจะบอกก็คือไอ้ตรงที่มันเขียนเลขอ่ะ21เนี่ยมันคือแบบว่าถ้าเกิดเรายิ่งวิ่งอ่ะมันเลือดเราจะยิ่งลดนะฮะแบบเราต้องทำการนอนเพื่อฮิว ถ้าเกิดเราวิ่งแบบไปเรื่อยๆอ่ะมันจะทำการลดเลือดเรานะฮะเหมือนแบบอาการเลือดไหลประมาณนี้ฮะ แล้วก็ตาย <laughs> แล้วก็ตายไวนะถ้าเกิดเรายังวิ่งอยู่นะฮะ ต้องระวังดีๆถ้าเกิดใครมาเล่นในแมปนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวทำไมแสงโดนตีใกล้ตาย <laughs> ตรงนู้นอยู่ไกลเราไปไม่ถึงแล้วเพื่อนมันไกลเกินอ่ะ ไกลมากอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บหนึ่งฮะไว้กินน้ำก่อน เอาเฮ้ยโอเคต้องกดตรงนี้ <laughs> มันต้องแบบอยู่ในน้ำเลยอะถึงจะกินได้ โอเคนี่เขาพิมพ์คุยกันนะตรงนี้ฮะ เมื่อกี้ผมอัดคลิปไปแล้วแต่ว่าคลิปมันเสียนะฮะไฟล์เสียงมันดังข้างหนึ่งอะผมไม่รู้ว่าคลิปนี้คือมันจะดังข้างหนึ่งหรือเปล่า นะฮะ ต่อไปคือผมว่าเอาไอ้เมกาโลดีกว่าไหมเวล1เองเราสู้ไหวอยู่แล้ว2ตัวเนี่ย <laughs> สู้ไหวแบบชิวๆอยู่แล้วฮะกับไทยแลนด์ไปกันเลย ชื่อในเกมผมชื่อไทยแลนด์ผมเรียกว่าไทยแลนด์เลยแล้วกันนะ เฮ้ยมันหายไปแล้วมันอยู่ไหนอะเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้นะมันแอบหรือเปล่าฮะมันกดย่องปะ อ๋อตรงนู้นนี่หว่าไวมาก ไปอย่างไวเลยฮะ แต่ก่อนขอทำการรีก่อน <laughs> เหนื่อยโคตรไวนะฮะ มันมีเติมบักแบบทำให้เหนื่อยช้าไหมมันไม่มีนะมันได้อัปเดตนะผมอยากให้อัปเดตจังเลยฮะแบบเติมบักแล้ว รี stamina แบบอึดขึ้นประมาณนี้แบบจะได้แบบวิ่งยาวๆฮะ ไป let's go เลย มันอยู่ในน้ำว่ามันว่ายน้ำเล่นเฮ้ยตรงนี้มีคริสตัลด้วยว่ะ ยังก่อนฮะเราขอกัดไอ้นี่ก่อน <laughs> กัดไอ้นี่ก็นี่ตบแล้วก็กัดด้วย กัดมาเลยน้องไทยแลนด์นั่นแหละไล่กัดมัน <laughs> ไล่กัดมันจะไปไหนมานี่ดิหิวเราหิว เราโคตรหิวเลย โอ้โหแม่งวิ่งไววิ่งไววิ่งไว นี่ฮะเมกาโลคือมันจะวิ่งไวกว่าแต่ว่ามันเหนื่อยง่ายอะดีเพื่อนนี่เอาให้เข้าไปในนี้ ที่แคบซะด้วยที่แคบจนมุมแล้วเพื่อนจนมุมแล้วตรงนี้จนมุมเรียบร้อยโอ้โหแม่งตบแบบถ้าเกิด ตบโดนหัวมันจะแบบ damage แรงมากฮะแล้วผมติด bug มาเนี่ยกลัวติด bug มาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่าติด bug ผ่านละ แม่งเอ้ยไอตัวนี้คือมันชอบติด bug แบบนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวใครเพิ่มเพื่อน <laughs> ใครเพิ่มเพื่อนมา ผมยังไม่รับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าใครฮะ อาจจะแบบ add มั่วก็ได้นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยากเพิ่มเพื่อนผมก็ทักเฟซมาแล้วกันนะว่าเป็นผมนะฮะ เพราะว่ามันมีคน add มั่วเยอะอะนะฮะ add มั่วเยอะมาก ผมไม่รู้ว่าใครแบบเป็นคนติดตามเราไง ผมก็เลยยังไม่รับแล้วกันนะฮะ โอเคเราให้น้องไทยแลนด์เก็บคริสตัลไปฟาร์มเวลไปเราเวลเยอะแล้ว ตอนนี้คือผมเลเวล33แล้วฮะซึ่งจะว่าเยอะมากแล้วก็ตีแรงมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวต้องรอแบบให้ตัวอื่นมาเกิดอะตัวพวกเวล1นะฮะ เราสามารถสู้ได้ฮะพวกเวล1ไม่ก็เวลแบบสัก10ก็ได้นะก็สู้ได้อยู่ถ้าเกิดเรามี2ตัวนะฮะ แต่ว่ามันจะมีพวกแบบพวก <laughs> มีแก๊งนะถ้าเกิดมีแก๊งนี่เราสู้ไม่ไหวนะฮะเพราะว่ามัน มีเยอะเกินนะฮะประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวขอ วนแถวนี้แหละนะฮะเราจะแคมป์แถวนี้แหละ เดี๋ยวมันต้องมีคนเพิ่งเกิดใหม่แน่ๆนะแถวนี้ มันจะมีพวกแบบเมกาโลเกิดนะฮะแล้วก็ไอ้พวกตัว raptor นะฮะแต่ว่า raptor นี่มันไวอยู่นะฮะมัน <laughs> กัดยากนะฮะมันฆ่ายากมากพวก raptor โอเคแล้วทำไมไม่มีชื่อว่าแสงเอาแสงเขาออกจากเกมแล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่มีชื่อแล้ว สงสัยน่าจะออกไปแล้ว โอเคแล้วก็เหลือแค่เรา <laughs> 2ตัว <laughs> นะฮะนี่ผมเพิ่งสังเกตว่า skin ของไทยแลนด์นี่คือแบบ <laughs> คล้ายผมมากแต่งแบบผมเลยฮะสีแดงกับสีดำเนี่ย ก็ซึ่งจัดว่าดีมากฮะแบบว่าจะได้ <laughs> มี2ตัว เฮ้ยเอามีคนเพิ่งเกิดมาจริงด้วยนี่ไง โอเคเดี๋ยวรอให้ไทยแลนด์นี่ก่อน เฮ้ยมัน <laughs> มีคนมา ไอ้คนเดิมป่าวะไอ้เมกาโลหรือเปล่า เวล1เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเฮ้ยใช่ใช่ใช่โอเคมันคือเมกาโลแต่มันคนละ skin กันไอ้นี่มันสีทองทองเหลืองเหลือง แม่งมันมากัดผมก่อนเลยว่ะมันเอาเรื่องว่ะไอ้คนเนี้ยไอ้เมกาโลตัวเนี้ย มาดิหนีละหนีแล้วโอ้โหนึกว่าจะแน่ว่ะ หนีไปไหนนายเปิดแล้วก่อนนะนี่ไงเรียบร้อยทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะฮะตานเลย กิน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 เลยนะฮะ เฮ้ยมาแกะมาแกะมาแกะอันนี้มันตัวอะไรน่ะ อ๋อตัวนี้นี่หว่า raptor เนี่ยแต่ว่ามันจะ <laughs> วิ่งไวดิผมกัดเล่นๆนั่นแหละให้มันหนีไปฮะ ผมก็มีนะไอ้ raptor ตัวเนี้ยผมมีอยู่1ตัวเวล22ยังไม่ได้ฟาร์มเวลเพราะว่าเอาไว้เกรียนคน <laughs> raptor คือเอาไว้เกรียนคนได้แบบชิวๆแล้ว raptor อะ ถ้าเกิดใครเล่นเป็นนะ แบบว่าโคตรเกรียน raptor อะมันเกรียนมากนะฮะ แต่มันว่ายน้ำช้าอยู่ เฮ้ยผมว่าได้ถ้าเกิดเรา <laughs> เอาดัก <laughs> เอาดิยังไงอะเพื่อนนะ นายขึ้นมานายก็โดนถ้าเกิดนายไม่ขึ้นนายก็จมน้ำตายอะ <laughs> มี2ทางเลือกให้ขึ้นนะนายจะเลือกทางไหนก็ตายอยู่ดีฮะ เอามันอยู่นิ่งเลยมาแล้วก็กัดเลยฮะกัดตบตบด้วยอะ เอาอยู่นิ่งอะขึ้นละขึ้นละกัดต้องกัดตรงหัว กัดไปเรียบร้อยทำไมเน็ตมันวับวับปะเนี่ย โถเว้ยโอเคกินเลยมีอีกเปล่า เฮ้ยน้องไทยแลนด์นี่เวล9แล้วอ่ะ นั่นไงคริสตัน นั้นพี่ขอแล้วกันนะอันนี้ โอเค ชึบโอ้โหเวลเด้งเยอะมาก <laughs> เติม XP มาเนี่ยเวล เด้งขึ้นโคตรเยอะเลยฮะ ผมจะทำการวนๆตามแถวนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันจะมีพวกคริสตัลเกิดมันจะ cooldown เกิดนะผมไม่รู้ว่ามันมีกี่นาทีนะคริสตัลมันจะเกิดอะ ผมกะว่าสักประมาณสัก10นาทีหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามันเกิดช้ามากคริสตัล ในเซิร์ฟอะ เกิดโคตรช้าเลย โอเคเดี๋ยวจะเดินตามทีนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันมีอาหารอยู่ตรงนี้ <laughs> มีอาหารฟรีอยู่ตรงนี้นะ โอเคกินให้เต็ม แต่ว่ามันมีแบบ เติมบักนี่นะเติมบักให้มันแบบอาหารมันลดช้ากับน้ำลดช้าเลยฮะมันก็น่าสนใจอยู่นะฮะมันแค่80บักเอง เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ผมแบบขี้เกียจมากินอาหารกินน้ำแล้วเนี่ยแม่งหิวบ่อยมากลดแม่งโคตรไวเลยฮะไอ้ค่าหลอดอันเนี้ย หลอดอาหารเนี่ย แถวนี้มีตัวเกิดอีกไหม น่าจะไปเกิดที่อื่นหรือเปล่าหรือว่ามันรีเซิร์ฟไปแล้ว <laughs> นะไปเซิร์ฟอื่นแล้ว เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยในน้ำบ้างไม่ก็ไอตัวนั้นอะบาริโอนิกนะฮะผมว่าใช่ หรือไม่ก็ไอตัวนกที่มันตัวเล็กๆกว่านี้ฮะเล็กกว่า raptor อะมันว่ายน้ำได้ อยู่กลางทะเลเลยวะ เราลองกินแต่พวกอันโลไม่ใช่อันโลแล้วอันโลคือเรานะเมกาโลเราดักรอยพวกเมกาโลดีกว่านะฮะ เพราะว่าเมกาโลนี่มันเคี้ยวง่ายอยู่แล้ว <laughs> ถ้าเกิดมันมาแค่ตัวเดียวนะหรือว่า2ตัวก็ได้อยู่ถ้าเกิดมาแบบสัก4-5ตัวผมว่าน่าจะไม่ไหวอะ แต่มันก็ไม่แน่ถ้าเกิดเราตีที่หัวมันนะต้องเล็งที่หัวมันนะฮะ เหมือนจะมีตัวอะไรเกิดมาหรือเปล่าแถวนี้ เดี๋ยวขอมากินนี่ก่อนละกันนะมันลดโคตรไวเลย ฝั่งนู้นเหมือนจะมีหนึ่งตัวฮะเราขี้เกียจข้ามอ่ะมันเดี๋ยวมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยง่ายอ่ะว่ายน้ำอ่ะ <laughs> เหนื่อยโคตรง่ายเลย โอเคเดี๋ยวทำการพักก่อนละกัน พักตัวก่อน เดี๋ยวสแกนมาด้วยฮะ มีตัวอะไรไหมตอนนี้คือคนไทยแม่งไม่อยู่แล้ว <laughs> คนไทยแม่งไปนอนกันแล้ว มันอยู่ในน้ำกันอ่ะผมว่าน่าจะใช่แหละมั้งหรือว่าไม่อยู่บนบก แบบมันไม่โหลดหรือเปล่า <laughs> นะฮะโอเคกินน้ำก่อน แถวนี้คือมันเงียบมากเลยว่ะ เดี๋ยวต้องเดินหาต่อไปฮะ เฮ้ย <laughs> โดดหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนเมกาโลหวัดดีหวัดดีหวัดดี ผมจะฆ่ามันฮะผมจะแบบให้มันเผลอก่อน ต้องเรียกทีเผลอต้องเรียกทีเผลอทีเผลอแล้วนี่ไงกัดเลยทีเผลอแล้วก็ตบด้วยตามมันเลย <laughs> ตามไปเลยนายตามไปตามไปตามไป เอาวิ่ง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 จะวิ่งจะวิ่งไปไหน มานี่สิ เราแบบอยากจะตบเมกาโลอ่ะนะฮะ ใช้กันเยอะเหลือเกินเมกาโลเนี่ยเผ่าพันธุ์นายโคตรเยอะเลย มาตีกัดกัดเข้าไปเฮ้ยมีคริสตันด้วยยังก่อนผมไม่สนนะฮะผมสนแค่ตัวนี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเขามาฟาร์มนอกรอบทีหลัง นะฮะ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปหาเพื่อนเหรอ เฮ้ยตรงนี้มีสามเขาเปลี่ยน <laughs> เราเปลี่ยนเป้าหมายก่อน ช่างมันฮะไอเมกาโลอ่ะเราเปลี่ยนเป้าหมายละแต่ก่อนขอทำการรีก่อน รีความเหนื่อยล้าก่อนแป๊บนึง อยู่ที่เดิมปะ อยู่ที่เดิมหรือเปล่าสามเขาโอ้มันไปนู่นแล้วว่ะ มันเหมือนรู้ว่ามันจะโดนกัดนะฮะมันเหมือนรู้ โอ้ตัวนั้นมีเยอะแล้วว่ะสองตัวเหรอก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวขอทำการนี่ก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งนะใจเย็นเฮ้ยมันจะมาตีผมวะเนี่ย มาตีปะเฮ้ยมันมาตีนี่ว่ะ มันมาเอาจังวะมาตี กัดไป ตบเลยมันเอาเรื่องแล้วมันยืนนิ่งยืนนิ่งอย่างก็โดนดีแล้วเมกาโลสองตัวนี้มันจะทำไมฮะ <laughs> จะเอาหรือเปล่าฮะมาด้ำๆมามองฮะจะเอาหรือเปล่า พวกนาย เอ้ยไทยแลนด์เปิดปะน่ะเอ้ยเปิด <laughs> เปิดแล้วโอ้โห เปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่าเนี่ยมันชอบวิ่งหนีกันอะนี่กัดหัวโอ้โห damage 100กว่า135เหรอแรงมากแล้วมันขโมยของกินไอ้ตาม ไอ้นี่ไป มันขโมยของกินเราไป โอ้มันไม่แน่จริงอ่ะมันมีสองตัวนะอีกเพื่อนอีกตัวนึงไม่หายไปแล้วฮะไม่หนีไปเลย มันวิ่งไวจังเลย โอ้เป็นวิ่งไวมากครับมันจะจุกเหรอ มาสิมาสิมาสิตามเลยฮะตามแบบติดติด ตามติดติด <laughs> ตามติดติดเลี้ยวเปล่าเลี้ยวเปล่า ถ้าเกิดนายเลี้ยวนายโดนนะ ติดต้นไม้เอาติดต้นไม้ไม่ทันว่ะ มันออกได้มันลนอยู่ตอนนี้คือมันลนมาก <laughs> นะฮะผมว่ามันลน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนมานี่ดีเวล3อะนายอะทำไมนายไม่สู้อะ ไอ้บางคนคือเวล1อะมันสู้ผมนะ แม่งโคตรเอาแต่คนนี้ทำไมเวล3ไม่สู้อะ แม่งลงน้ำหนีกัดหนึ่งทีแล้วก็ขอขึ้นฝั่งก่อนจะจมน้ำ โอเคเดี๋ยวขอขึ้นแป๊บนึงแล้วก็มาทำการรีก่อนเพราะว่าผมเลือดออกนะฮะ โอเคหายเลือดออกแล้ว ผมว่ามันก็เลือดออกเหมือนกันเพราะว่าผมกัดแรงอยู่ มันไปอยู่กลางเกาะนะฮะ โอเคเดี๋ยวพักฟื้นแป๊บนึง เนาะไทยแลนด์เวล10แล้วว่ะ มีเพื่อนมาปะไม่มีเพื่อน <laughs> แล้วเพื่อนนายหายไปไหนเนี่ยไอตัวนั้นน่ะไม่หายไปแล้วไม่วิ่งหนีเพื่อนไปเลยอ่ะ แม่งโคตรรักเพื่อนจัด มีตัวในน้ำด้วยว่ะตรงนู้น มันไปไม่ได้มันไปไม่ถึงอะ ไงดีอะ โอ้โหไทยแลนด์ไปแล้ว <laughs> เฮ้ยมันจะไหวอะมันจะจมน้ำตายนะ ระวังจมน้ำนะ โอ้ไอ้นั่นก็หนี ไอ้ <laughs> นั่นก็หนีอะ ว่ายน้ำหนีไปแล้ว เฮ้ยมันระวังจมน้ำตายนะ เฮ้ยผมจะดักรอให้มันขึ้นฝั่งแล้วกัน มันต้องขึ้นฝั่งแหละไอ้พวกเนี้ย มันไปฝั่งนู้นเหรอ ถ้าเกิดเราไปดักฝั่งนู้นน่ะมันจะได้ปะ ต้องลองดูฮะโอ้ว่ายน้ำช้ามาก โอเคเดี๋ยวต้องว่ายไปว่ายไปว่ายไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันขึ้นฝั่งหนีไปก่อนถ้ามันก็อยู่ในน้ำน่ะหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมว่าใช่มันอยู่ในน้ำเหมือนนะมันจมน้ำหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยนาย เอาจริงดินายแบบจะจมน้ำตายเหรอ โอ้นายมันแน่มาก มันไม่ขึ้นฝั่งนะฮะ มันไปที่เดิมตรงนู้นมันจมน้ำ <laughs> ผมว่าจมน้ำแล้วแหละตอนนี้ฮะโอ้นายแบบนายไม่ใจเลยว่ะไอเมกาโลนะฮะ โอ้แม่งจมน้ำตายหรือเปล่านะเพื่อน <laughs> เฮ้ยเลยขอทำการพักก่อน ตามไหมถ้ากับเสียเวลาเราว่าเราพอดีกว่าว่ะมันเดี๋ยวมันก็จมน้ำตายอะไรเนี่ยมันอยู่ในน้ำอ่ะ มันจมน้ำไปแล้วมั้ง ผมว่ามันจมน้ำแหละ <laughs> ตอนนี้ <laughs> โอ้แม่ง โอเคช่างมันนะ มัน ไอคนนี้คือมันไม่ซ่าเลยอ่ะมันไม่สู้เลยไอเมกาโลตัวเนี้ย หาเมกาโลที่มันสู้คนดีกว่าวะ ไอแบบนี้คือมันน่าเบื่อ <laughs> นะฮะ มันไม่สู้ใครเลยอ่ะโอ้วิ่งหนีอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ยอ๋อไอตัวนี้นี่หว่า มันได้กัดหัวเลยเอาตาย <laughs> ทนพิษบาดแผลไม่ไหว นะฮะเฮ้ยแล้วน้องไทยแลนด์จะจมน้ำป่ะน่ะ เฮ้ยผมว่าจมน้ำแล้วมั้งเนี่ยน้องไทยแลนด์ โอเคขึ้นมาได้นะ ตัวโอ้โหตัวนี้คนเยอะมากเลยไดโนเสาร์เยอะไปสุดๆหยุดไม่อยู่ ผมอยากเล่นไอ้ตัวนี้ว่ะไอ้ตัวเมกาโลตัวสีนะ เฮ้ยเอาโอ้โหน้องไทยแลนด์มันเปิดละเปิดไอ้ตัวนั้นก่อนเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่เปิดบ้างพี่เอาไอ้ตัวนี้แหละแม่งหมั่นไส้ว่ะไอ้เมกาโลมันชอบวิ่งหนีเนี่ยมันเหมือนจะรู้ว่าผมจะกัดมันอะ มันรู้ได้ไงวะเนี่ย นายรู้ได้อย่างไร มาดิตบแล้วก็เอายืนนิ่งนิ่งแบบนี้โดนไปหลายทีแล้วเนี่ยนายเจ็บหนักมากนะฮะ เลือดออกแล้วแหละตอนนี้นายอะ ยิ่งวิ่งเลือดก็ยิ่งลดนะเพื่อนจะวิ่งเหรอฮะ <laughs> กัดไปฮะกัดไป มันวิ่งไวว่ะ ต้องตามมาไอ้นี่คือต้องตามไม่ได้ มันชอบวิ่งลงน้ำไปในพวกนี้ มันจะวิ่งลงน้ำเหรอฮะเอายืนนิ่งกัดหัวดิกัดหัวเลยตาย <laughs> เรียบร้อยนะ โอเคกินเลยผมเวล35แล้ว <laughs> ผมเวลขึ้นเยอะมากอะ เมื่อกี้คือยังแบบ33อยู่ตอนนี้คือ35แล้วฮะโอเค เดี๋ยวขอทำการนี้ก่อนรีก่อน ก็ผมว่าประมาณนี้ดีกว่าไหมคลิปนี้เพราะว่าผมอัดมาก็นานแล้ว <laughs> ผมเฟลมารอบนึงนะแม่งคลิปเสียตอนแรกนะฮะเล่นกับน้องไทยแลนด์นี่แหละนะฮะตอนนี้คือคลิปเสียแต่ว่าคลิปนี้คือขอแค่ไม่เสียก็พอแล้วฮะก็เอาเป็นว่างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันพอชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย